เขาเดินทิ้งดิ่งลงมาเขาเห็นรองเท้าตกก่อนฟุบ ตกมาดูก็รอยม่วง
ไอ้เหี้ย
ห้อยอยู่เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับพวกเราละเมอนะครับ วันนี้ครับผมเรา มากินหมูกระทะที่ เขาเรียกว่าไงเขาเรียกว่าพื้นที่ที่หรูที่สุด
โรงแรมเขาเรียกว่าโรงแรมระดับ5ดาว
โรงแรมระดับ5ดาว
ใช่
ย่านใจกลางเมืองกรุงเทพนะฮะ
ใช่แล้ว
ส่วนตัว
ใช่
เราเช่ามาคือ VIP เว้ยตรงเนี้ยมันก็จะเป็นมุมที่แบบดูส่วนตัวที่สุด3คนที่แบบเฮ้ยนั่งอยู่แบบไม่มีใครเลยนอกจากเรา
เหรอ
เออใช่
3คนไม่มีเสียงรบกวน
ใช่เพราะว่ามัน VIP มาก
ดังนั้นเสียงคนนะ <laughs> มีแต่พวกเราจริงถ้ามีเสียงอื่นมากูก็คงไม่อยู่เท่าไหร่ ไม่ได้อยู่เท่าไหร่
มึงไม่รู้สึกกลัวเลยเหรอ
เอ้าจะกลัวทำไมมันคือแบบภัตตาคารสุดหรูเรากินอยู่ชั้น2ชั้นบนมึงดูข้างล่างมีบ่อน้ำไม่รู้
เออภายในแบบโอ้โหหลายชั้น
มึงไม่กลัวเลยเหรอว่าพวกมึงโกหกตัวเองไอ้
อะไร
มันน่ากลัวมากที่กินเดี๋ยวมันไหม้
เอาเรากินอย่างเงี้ยกินไม่กินอย่างเดียวโอเคดีเราจะได้ไม่ต้องพูด
กินไปคุยไป
เอากินไปคุยไปนะชนแก้วหน่อยไหม
อ่า เอ้ยชนแก้วไหม
ชนแก้ว
เย้
เชียร์ แบบเดียว
ดิเชียน
อร่อยอร่อย
เหมือนได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะเวลาไปกินแบบที่แบบโรงแรมหรูๆระดับ5ดาวเงี้ย
เออ ยังไง เล่าให้ฟัง เออ
มันได้กลิ่นไอของหมูกลิ่นไอของควันหมู
กลิ่นแบบชัดเจนมากอุ้ยอุ้ย
อะไร
มีไฟเทคด้วย
อ๋อ
เปิดเพลง
อ๋อ
ฝนตกฝนตก
อ้าวเฮ้ยฝนไม่ตกไฟเทค
ไอเทคยัง
เปิด EDM
ดีวะโรงแรม
เขามี IDM นี่ไงเสียงดีเจสแครชแผ่น
นี่ไอ้นี่ แต่แค่แผ่น ดัง เสียงเบสดีจังแน่นเลย
นี่แน่นตึบแน่นตึบลำโพงแบบเราออกไปนี่แบบเต้นได้เลยอ่ะ
เหรอ
แต่ตอนนี้เราต้องกินก่อน
เฮ้ยอะไร
เงา
เงา
มึงอะขี้ต ตกใจร้องไปเรื่อยเลย
ทำมา
กูเห็นนกเป็นบินนก
ตกจงตกใจ
เออเสียบรรยากาศหมดโอ้ภัตตาคารเช่ามากี่หมื่น
เที่ยวนก ดูปลาคารนี่ไม่ค่อยมีคนเลยเนาะ
น่าจะอยู่มา30-40 ปีแล้ว
แต่เหมือนไม่ค่อยมีใครใช้บริการเลยนะที่นี่
เนี่ย
เออเหมือนเราเป็นเจ้าแรกเลย
เจริญรุ่งเรืองพอแล้วไง
เขารับแบบลูกค้าแบบวันละคน
เขา pre-order มึงใครมาเขาต้อง pre ก่อนเขา pre-order
หมูท้า pre-order เหมือน fig ยิ่งกว่า
pre-order
figure อีก
ใช่เหมือนเพื่อนอย่าลืมไปซื้อนะครับที่โยคุโดครับผม
เออโยคุโด
กับติ๊กเกอร์ครับผม
เออยิ่งกว่า figure อีก
ใครอยากจะมากินต้อง pre ก่อนนะจับสั่งจอง
เออ
ฉะนั้นห้องจะว่างเยอะแล้วส่วนใหญ่ห้องว่างเนี่ยคือแบบ
แต่รู้สึกหลายห้องว่างหมดนะ
ให้เราที่เดียวไงคือแบบอยากให้เราไปส่วนตัวมึง private แบบเช่าตึกมาอะเดี๋ยวมีคนอยู่เยอะเฮ้ยมึงน่ารำคาญเอาไปเลยตึกเดียวของมึง
private เออ อ๋อ
ทั้งหมดอ่ะเป็นไงล่ะ
เอ้ย กูเคยเห็นอยู่ช่องหนึ่งเว้ยเวลามันกินแบบโคตรอร่อยเลยนะเว้ยมันกินแบบเนี้ย
ทำไมวะ
ไม่รู้ว่า คนป่าคนป่าคนป่าได้ป่ะ
คนป่าเหรอ คนป่าทำยูทูบด้วยเหรอ
นึกเปิดกว้างหรือเปล่าเรานึกออกว่าคุณนึกไม่ออก
มึงไม่เคยดูเหรอ
ไม่เคยไม่เคย
อะไรอะไรมองอะไรมองอะไร
ไม่เคย
ไม่มึงลองมองอะไรเมื่อกี้
เหมือนมีคนห้อยหัวลงมา
อะไร
คุยเรื่องอื่นไหม
เรื่องประวัติไหมที่เนี่ย
เออเรื่องประวัติ
คือที่เนี่ย ผมได้สืบประวัติมาก่อนหน้านี้ครับผม มันสามารถ search หาดูได้ด้วยนะครับผมว่าตึกเนี้ยมันเคยมีประวัติอะไรน้องๆไป search หาดูนะครับ
แต่น้องๆไม่ต้องมานะครับดูพวกพี่พออย่ามาอย่าทำตามนะฮะดูเพื่อความบันเทิง
ถ้าผมเล่าผิดงานไหนผมขออภัยแล้วแต่ว่าผมได้ยินมาอย่างนี้จริงๆถ้าใช้ทัศนคตินะครับผม
เออ
วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ ขอลุกเลย
กลัวตื่นเต้น
ถ่านหล่นใส่ตีนกูด้วย หยอกหยอกหยอกอันนี้หยอกอันนี้หยอกอันนี้
นี่ไงมึงหยอกเยอะหน่อย
อันนี้เรื่องจริงนะ คือที่ผมมาให้เนี่ยผมซักถามก่อนเลยว่าพี่ ที่จริงไม่ได้อยากรู้หรอก
ทำไม
ยืนอยู่ข้างล่างพี่เดินมาหากูน้องรู้ป่ะประวัติเนี่ยเลยอ้าวแล้วกูเป็นคนที่ไม่อยากรู้ที่สุดส่วนพวกมึงสองคนนะ หายไปไหนไม่รู้จากตอนนั้นกูแบบ ไม่รับรู้เรื่องคนเดียวผมอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นี้ให้เพื่อนฟังตึกนี้นะฮะ มันเคยเป็นตึกที่ เป็นโรงงานมาก่อนครับผมและก่อนหน้านี้ก็คือแบบ เขาจะทำเป็นโรงพยาบาล
อ๋อคือที่นี่จะทำเป็นโรงพยาบาลก็คือเป็นโรงงานมาก่อนแล้ว
เป็นโรงพยาบาล
ถูกต้อง
ก็จะทำเป็นโรงพยาบาล
ถูกต้องแต่ก็ไม่ได้รับการทำต่อ
แล้วต้องลงเป็นโรงพยาบาลเหรอ
ยังไม่ได้เป็นคือเป็นแค่เหมือนเป็นโรงงานแบบ
ผสมกับโรงพยาบาล
ทำเกี่ยว <laughs> โรงงานส่งโรงพยาบาลไม่ใช่ขนาดนั้นหมายถึง เขาเป็นโรงงาน
อ๋อ
แต่ว่าพอโรงงานเจ๊งเขาก็จะทำเป็นโรงพยาบาล
แล้วตอน
แต่ว่าสองตึกข้างหลังอะไม่แน่ใจว่าเป็นตึกอะไรอาจจะเป็นตึกโรงพยาบาลและนี่เป็นโรงงานก็ได้ผมอาจจะเข้าใจผิด
อ๋อเออ
อันนี้คือไม่แน่ใจ เพราะเขาบอกว่ามีโรงพยาบาลแล้วก็โรงงานโอเคก็เจ๊งกันไปที่นี่ก็กลายเป็นที่รกร้างที่นี่เคยเกิดคดีข่มขืนขึ้นมา
เออ เฮีย
แต่ลืมปี้ หยอกหยอกหยอกข่มขืนจริงๆข่มขืนแบบวินมอเตอร์ไซค์ครับพาหญิงสาวมาข่มขืน
เออ
ฝรั่งครับ
มีฝรั่งด้วย
มีฝรั่งโดนข่มขืนที่นี่เช่นกัน
คือฝรั่งโดนข่มขืนที่นี่
ใช่แต่ฝรั่งแต่งตัวโป๊เว้าอย่างเงี้ย
เออเออ
แล้วก็แบบเจอคนแถวนี้ครับเถื่อนๆลากเขามาข่มขืนเขาบอกว่ามีคดีที่เกิดขึ้นตรงนี้
อ
เยอะมากจืนเขาต้องทำ
ม
ที่กั้นปิดไว้ไม่ให้คนเข้าเลยแต่ขณะที่ที่นี่ปิดกั้นแล้วเชื่อป่ะครับทุกคน
อ๋อ ว่า
ยังมีคนครับสามารถเข้ามาได้และขึ้นไปชั้นบนสุด
อ๋อต้องบอกคนดูก่อนว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่2-3ชั้นนะมีเป็น10-20ชั้นเลยนะเว้ย
ใช่ครับเขาขึ้นไปชั้นบนครับผม และ
ยังไงต่อ
โศกเศร้า โหยหาเศร้าหมอง เขาคิดอะไรไม่ออกเขาเลยแบบ หมดทางต่อสู้เขาเลยทิ้งดิ่งลงมา แต่ขณะที่เขาทิ้งดิ่งเองเขา control ตัวไม่ได้ไง
เออ
เขาแบบ แขนขาปีนแล้วแบบร่างกายเนี่ยปะทะกับลม
ด้วยตกมันสูงเลยตอนกระโดดลงมา
ใช่ เป๋ไปเป๋ไปเป๋ไปจนอ้อมมาข้างตึกปุ๊บ
เออเออ ฮะ
ต้นมะม่วงอยู่ข้างๆชั้นบนสุดด้านหลัง
เดี๋ยวโดดจากตรงไหนนะ แล้ว
เขาทิ้งตัวลงมาปุ๊บ แล้วเขาก็ล้ม
ก็มีการ
เฮ้ย เสียง โอเคตั้งใจแล้วเราจริงนะ
เออพี่เขาให้มึงตั้งใจเล่าเนี่ย
แล้วทำไมมันปิวได้อะมันปิวไปได้ไง
แล้วเขา ทิศทางลมไงเพื่อนข้างบนมันลมแรงสุด
อ๋อ
พี่ทิมเล่าให้ฟังว่าปุ๊บพอร่างกายกระโดดปุ๊บคนข้างบ้านเขาเห็นรองเท้าตกลงมาฟุ๊บ อยู่ต้นมะม่วงเฮ้ย
เออเออ
เอะใจแล้วเฮ้ยตกมาได้ยังไงวะ
เออเออ
หลังจากนั้นเขาพีคกว่านั้นล่างข้างล่างโหลดดิ่งลงมาตกมาดูต้นมะม่วง
ไอ้เหี้ย
ห้อยอยู่เนี้ยนั่นแบบประวัติ10 ปีที่แล้วมีคนมากระโดดตึกตายที่นี่ฮะแล้วก็ร่างกายของเขาติดที่ต้นมะม่วงตรงนี้ข้างบ้านตรงนี้พี่ข้างบ้านเห็นจะจับมาแล้วเขามาเล่าให้ผมฟังเองนะ
เหี้ย
เขาบอกเขาเห็นเลยบอกร่างตกอยู่เนี่ยครับ
อันนี้เรื่องจริงนะอันนี้ซีเรียสนะไม่ได้หลอกนะอันนี้เรื่องจริง
ข้างต้นมะม่วง อันนี้ซีเรียส
กูว่าพวกเรามาลองมานั่งกินกระทะคนเดียวอะกิน
เฮ้ย เฮ้ย
เผื่อมันได้
มึงใช่ไหมมึงกินคนเดียวใช่ไหม
เผื่อแบบเราได้บรรยากาศไง
มึงคนเดียวนะ
ไม่ไหนออกดิไหนออกไหนออก
คือทุกคนต้องเล่นใช่ไหม
เออไอ้มึงนั่งกินคนเดียวมันจะรู้สึกว่า
เออ
มึงเหงา
เฮีย
เออไป
ก็คือถ้าใครออกคนแรกคือคนสุดท้าย
เออเป็นคนสุดท้าย
ถ้าใครฉุบอ้าวชนะได้ที่สอง
เออ
ใครแพ้สุดได้ที่
ที่หนึ่งเออ
หนึ่ง เปิดเลยคนแรก
ใช่
โอเคนะฮะคือต้องบอกก่อนว่าการเล่นครั้งนี้จะไม่มีทีมงานอยู่แม้แต่คนเดียวคนที่เล่นจะต้องอยู่กินคนเดียว
เออ เฮ้ยเดี๋ยวกูบิวด้วยเอาเทียนมารอบเลย
อยู่เหอะไอ้เหี้ยอยู่เหอะอยู่เหอะ
น้อย
เฮ้ ย
เย้ยัง
เฮ้ย เอ้
น้อย
ย
อ้าวเฮ้ยคนท้าย
คนสุดท้าย
จะดีใจทำไมวะ
มันก็ได้เล่นทุกคนอยู่ดีป่ะ
กูจะดีใจทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
โอเคใครแพ้เล่นคนแรกนะ
เออ
ก็ ชูชูชุบนะชูชู
ชู ชูชู
อ้ากูเล่นคนแรก
เออกูสอง
อ้าวไอ้เหี้ยก็ไม่ดีดิอันนี้กูเล่นคนแรกเหรอ
มึงไม่ต้องคิดมากเว้ยมันไม่ต่างกันเลย
ผมมาแป๊บนึงนี่
อะไรวะมีพ็อปว่ะ
สร้างบรรยากาศ
นี่กูคนแรกเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่มึงคนแรกเลย
ไอ้เหี้ยเทียนอย่างพร้อมเลยก็นี่คือกูต้องปิ้งคนเดียวนะ
ใช่เดี๋ยวพวกกูไปร้องล่าง
กู no comment
ถ้ามึงไม่ไหวจริงๆก็ตะโกนเรียกกูนะ
อยากรู้อยู่คนเดียวนะ
พยายามอย่ามองข้างหลังเพราะว่ามันเป็นหลุมลงไปมันลึกมาก พยายามอย่ามองข้างบน
เหี้ยมึงอย่าบิ้วดิก้องมึงบิ้วอ่ะ
ไอ้ปิดไฟดีกว่าปิดไฟอยากรู้ว่าบรรยากาศเป็นไงวะปิดเลยดีกว่านี่
เหี้ยไอ้สัสกูจะไม่มองข้างหลังเด็ดขาด
เป็นกำลังใจเอกด้วยนะครับผมเดี๋ยวเอกจะกินหมูกระทะอยู่ที่นี่คนเดียวครับแล้วก็มาบอกความรู้สึกว่าเป็นยังไงโอเคนะ
กดไลค์ให้ผมด้วยนะ มึงรีบมานะ
โอเคเฮ้ย
มึงอย่าโกงมึงอย่าแกล้งกูนะ
ไม่แกล้งไอ้หนึ่งถ่ายกันหน่อยเอกเนี่ยอย่ามองขึ้นไปข้างบนนะว่าจริงๆเฮ้ยพอละไป
ไอ้เหี้ยมึงอย่าบิ้วดิก้อง มาโอเค
ทุกคนกดไลค์
กดไลค์ให้ผมด้วย
กระแทก
กระแทกไลค์กระแทกดิ่งด้วย
ดิ่ง แท็กไลค์แท็กดิ่ง
แทกเยอะๆ
มันแท็กไม่ได้อย่าเทียมกระเด็น โอเคไปแล้วครับเฮ้ยเอกสู้นะมึงมีอะไรบอกสั่งลาไหม
ไม่กูยังไม่ตายเหี้ยกูยังอยู่ดิมึงพูดเหมือนกูลาจากมึงอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยหมูไหม้แล้วปิ้งหมูไป ไปเด้อ
สัตว์เอ้ย
ไปนะ
รีบมานะมันไปกันหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยเอกไปนะ
เอ้ยเหี้ยรีบมา
ไหวเปล่า
ยังไหวอยู่
ไหวนะ
รีบมานะ
มีอะไรก็โทรบอกกูเดี๋ยวกูรอที่บ้าน
แน่มึงหนีกูกลับบ้านมาเนี่ย
ถึงนี่ไม่กลับกูมาดิหรือรออยู่ล่าง
ไอ้เหี้ยรีบมา3 นาทีนะจับเวลาด้วย
เหี้ยดูดิ
เฮ้ย มึงลงจริงอะ
จริงดิ
ให้มึงทิ้งมันเลยนะเว้ย
ไม่ก็มันเป็น challenge
เสียว
ว่าลองแอบไปดูเอกกันดีกว่าปะ
เสียวหลังว่ะ
กูว่าลองไปแอบดูเอกกัน
เออ
ไปเอกแม่งกลับไปเอาไอ้สัตว์กูไม่ต้องเล่นแล้วมันแดกหมดแล้ว
เออ
ไอโย ไอ้ก้องไอโย3 นาทีแล้วเว้ยมึงมาดิ ก้องไอโย แกล้งกูปะวะ
ไม่แล้วสัตว์หมูกระทะไปแล้ว นี่ดูเลย
ใช่
จะอยู่ได้ไงวะคนเก่ง
เออเทียนเริ่มหมดแล้วนะ
ไม่เล่นไงเกมบอกไม่เล่นไงจบ
เฮ้ยมันยังไม่หมดเชื่อดิมันอาจจะเหลือปิ่นสุดท้าย
ตามกูแล้วเหรอตามมึงแล้ว
เฮ้ยไม่เล่นแล้ว
อะไร
ไม่เล่นในบ้านเทียนหมดแล้วเอกโยนแล้ว
เออเนี่ยเกมหมดแล้ว
มึงต้องเล่นเนี่ยเหรอ
เล่นอะไรเอกมึงบ้าแล้วโยมถามโย
เออ
เทียนหมดแล้วไม่ได้เล่น
มึงไม่รีบเล่นไงเทียร์หมดเงี้ยกูต้องนั่งมือคนเดียวเด็
ใช่
มันไม่ยุติธรรมสักหน่อยอะไร
มันไม่ยุติธรรม ไม่ยุติธรรม
เออเฮียมันไม่ยุติธรรมไอ้สัส
เนี่ยเห็นไหมไฟดับไหนโยไฟดับไหน
นี่
มึงเป่า
โดนลมไอ้เหี้ยลมแรง
มึงก็เบา
ที่กูเข้าไปดูเฉยๆเนี่ยดูเอ้าดับแล้ว
เออ
เหี้ยคนวังเวง
เฮ้ยดูไปเฮ้ยไอ้เหี้ยเลยกูมาดูปุ๊บแม่งดับเลยว่ะโยไอ้เหี้ยลงจากไหนวะเฮ้ยไอ้โยเทียนหมด
ใครจะแกล้งมึง
เออพวกมึงไงเหี้ย
เรียกดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้โย
ลมแรง
เฮ้ย เฮ้ยลมแรงกูว่าแล้ว ไปทุกคนเอาไปเถอะ
เดี๋ยวมึงอะมานี่ก่อนไอ้เหี้ย
มันหมดแล้วมันหมดแล้วไปกลับตัว
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ทุกคนครับอยากให้สังเกตดีๆนะครับหลังจากนี้ว่าผมตาฝาดเป็นคนเดียวหรือเปล่า ซึ่งตอนที่เราอยู่ในนั้นมีทั้งหมด5คนเรากำลังจะลงไปด้านล่างแต่สังเกตดีๆนะครับผมสังเกตคลิปตรงนี้ดีๆนะฮะจะมีใบหน้า ของคนคนหนึ่งครับปรากฏขึ้นในฟุตเทจนี้
วิ่ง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 ไอ้สัตว์วิ่ง ไม่เจอแล้วตามมา
ตามมาไม่รู้เหี้ย ตามมา เฮ้ย
มาช่วยกูเก็บดิ
เออมึงไม่ได้เก็บคนเดียวหรอกมีบ่อยช่วยมึงเก็บคนเดียวเลยไม่ไหวว่ะอยู่ไม่ได้ว่ะ
เยี่ยวมา
แล้วกูลองล่างกูลองล่างเยี่ยวก่อน
ไอ้เอ็กเหี้ยอะไรเนี่ยเอ็ก
เหี้ยรอกูด้วย
ไปแล้ว
ไปแล้วเอ็ก ไอ้รถอยู่ไหน
หนีครับหนี
ยึดตึกกูสูงดูดิ
โอ้ เฮ้
ไปกินชั้นไหนวะชั้นสองเหรอ
ตึกอย่างสูงอ่ะ เออกินแค่ชั้นสองเอง
อยู่บ้านดีๆไม่เอา กินที่บ้านกินที่
คิดได้ไงส้นตีน
เออเปล่า
เออเฮียกูว่ากูอยู่กูดีๆแล้วนะ